สินเชื่อเงินสดทันใจ วงเงินอนุมัติสูงสุด 100,000 บาท อนุมัติรับเงินภายใน 1 วัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง keng kk กับผมเก่งนะครับครับตอนนี้ช่อง YouTube ของเรานะครับก็จะมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะชื่อว่า keng kk เหมือนกันเลยครับยังไงอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะครับครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากติดต่อสอบถาม หรือว่าพูดคุยนะครับก็สามารถแอดไลน์ Official มาได้นะครับโดยจะมีชื่อว่า keng kk เหมือนกันนะครับแต่อย่าลืมตัวแอดข้างหน้านะครับครับสำหรับสินเชื่อนะครับที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อของบริษัท Grabfinance นะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่านะครับสินเชื่อเงินสดทันใจครับ โดยบริษัท Grabfinance นี้นะครับจะเกิดจากความร่วมมือกันนะครับระหว่าง 2 บริษัทนะครับบริษัทแรกเลยนะครับก็คือบริษัท Grab ที่ทางเรานะครับใช้งานอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็น Grab Bike Grab Car หรือว่า Grab Food นะครับบริษัทที่2นะครับจะเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ โดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของสินเชื่อเงินสดนะครับที่ทางเรานะครับไม่จำเป็นต้องใช้หลักทรัพย์ หรือว่าบุคคลในการค้ำประกัน ก็สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับครับในส่วนของวงเงินอนุมัตินะครับทางเราเนี่ยสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทเลยนะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในส่วนของระยะเวลานะครับในการพิจารณาสินเชื่อตัวนี้ ทางเราสามารถทราบผลอนุมัติเนี่ยภายใน 1 วันทำการเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ ข้อแรกนะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีอายุตั้งแต่ 20 จนถึง 65 ปีนะครับ ข้อที่2นะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีสัญชาติไทยนะครับ ข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือทางเรานะครับจะต้องมีร้านค้า แล้วก็ร้านค้าเราเนี่ยจะต้องอยู่ใน GrabFood นะครับเป็นระยะเวลานะครับต่อเนื่องกันเนี่ยอย่างน้อย 4 เดือนนะครับ ถึงจะสามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ สำหรับช่องทางในการสมัครนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับ ทางเราสามารถสมัครผ่านทาง Grab Merchant ได้เลยนะครับ หน้าตาของแอปเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ครับโดยภาพรวมแล้วนะครับ ตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยนะครับ จุดแรกเลยนะครับที่เราเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของวงเงินอนุมัตินะครับ ทางเราสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทเลยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับ ก็คือทางเราเนี่ยสามารถรับเงินเนี่ยภายใน 1 วันนะครับ หลังจากที่ตัวสินเชื่อเนี้ยทำการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะมีจุดพิจารณาอยู่จุดหนึ่งนะครับ ก็คือทางเรานะครับจะต้องมีการทำธุรกรรมกับทาง GrabFood นะครับถึงจะสามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับ ได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ